โอเค สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ช่อง สิบโซนะครับ และนี่เกม Resident Evil โฟร์ นะครับ โอ้เสียงแหบ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสาม เอ้ย สิบสี่ แล้วนะครับ โอเค อ่า ขอเตรียมพร้อมนิดนึง เรามาต่อจากเดิมเลยนะครับ ตอนที่เราไปหาไอตรา Certify อะไรนั่นแหละ ไลออนคิง บ้าบอคอแตก โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ปราสาทอะไรสักอย่าง อุ้ย ไปวะเนี่ยแม่งตัวใหญ่เลย <laughs> เป็นหน้าไอซาลาซ่านะครับ เหมือนจะเป็นหุ่นยนต์เลยสักอย่าง ไม่รู้เราต้องสู้กับมันไหมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า เรื่องราวก็ต้องดำเนินต่อไป เราต้องทำอะไรล่ะ ไปไม่ได้ ขึ้นบันไดตรงนี้หรือ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับ มีของมีอะไรไหม ดูเก็บ อ้อ ลีออน มือสั้น อ่า ต้องทำอะไรเนี่ย ต้องลงข้างล่างหรือ คือต้องไปทางนี้ อ๋อ นี่ไง ไอ้พวกเชี่ยนี่ มันมาตัดสะพานเราทิ้งนะครับ โอเค อะไรมึง เล่น อืม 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 ตัดสะพานทิ้ง ตัดสะพานทิ้ง โมริเดซิตี้ โมริเดซิตี้ มีอะไรบ้าง มีกระสุนปืนปะ โอเค ไม่มีอะไร มีทอง ขึ้นไปข้างบนนะครับ เหมือนเครื่องจักรจะทำงานแบบขึ้นลงขึ้นลงนะ เราต้องไปกระโดด ขึ้นไปบนมือ ของมัน เตะก่อน เตะก่อน ทำความรู้จักก่อน โอ้โห มันหนาจังวะเนี่ย พวกนี้ วู้ ยิงแม่งล่วงเลย โอเค อะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะลงมา ขึ้นไปแล้วก็ค้างเลยเหรอ ยิงที่สวิตช์เพื่อให้มือลงมาอ๋อโอเค อะไรของมึงอะไรของมึงอืมอืม กูประหยัดนะเว้ยกูประหยัดนะเว้ย กูประหยัดนะเว้ย โอเคสับ คัทเอาท์ เพื่อให้มือข้างนี้ลงมาแล้วเรากระโดดโอ๊ะโอ๊ยเอ้า โอ้โหรีบไปนะครับ โดนเต็มหัวเลย คือรีบกระโดดไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ห่าแม่งเหมือนกูมาแล้วแนะนำตัวใหม่เลยไอ้ห่าเอ้ย โอเค ไป ถือว่าพอเข้าใจก็ไปทางนี้เหมือนเดิม ตัดเลยโอเค ล่วงไป มีอะไรบ้างไม่มีอะไร ขึ้นข้างบนครับ ขึ้นบันได ทีนี้ผมจะไม่รีบละ แต่แถวๆนี้ก็พอรู้แล้วว่าต้องเคลียร์ยังไง ยิงหัวแตกไอ้หำ โอเคอันนี้ลงมา โอเค เฮ้ยเชื่อไม่มีมีธนูอีกเหรอ ผมจะยิงมันให้ตกก่อนแล้วกันโอ้ชิดล่วง นี่ไงอ๋อก็ยังดีนะฮะได้ลงมาเก็บของด้วย ป่ะ พันเลือดพันหนอง รีบไปรีบไปเอาใหม่เอาใหม่ อืมตามขึ้นมาจังเลยไอ้นี่ โอเครอด รอดไม่มีปัญหาตรงนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเหมือนกันแต่รอจังหวะดีๆโอเครู้เรื่อง โดดไป สองกล่อง มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร ผู้รักษาประตู โอเคยกสะพานขึ้นมาแล้วอันหนึ่งประตูเปิดเยี่ยม โอ้โหแก๊งแซดเลอร์ แก๊งแซดเลอร์ ว่าไงแซดเลอร์อืม อืม อย่าเกเรอย่าเกเรอย่าทำตัวเกเร ต้องทำไงต่อวะขึ้นข้างบน ต้องไปฝั่งนู้นนะครับ เพื่อ ขึ้นไปเปิด ไอ้นั้นอะเปิดเปิดอะไรนะเปิดเปิดสะพานอีกฝั่งหนึ่ง เยสลีออนยิงดอกธนูได้เย็ดเคโคตรเวอร์ เป็นไงมึงยิงธนูมาลีออนแม่งยิงดอกธนูอะ เอ้ยไม่ได้แดก โชว์เซียนอีกแล้วโชว์เซียนอีกแล้วเดี๋ยวก็ตายอีก ขึ้นบันไดทางไหนวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วต้องต้องต้องไปตามมือนะครับต้องให้มือพาขึ้นไปมันไม่มีบันได กระสุนปืนกูหมดอีกแล้วเนี่ยต้องให้มือพาไปนะครับ โอ้ โอ้ย พวกเคียนี่ จะโชว์อภินิหารสักหน่อย เฮ้ยว่าจะทำตัวเป็นนักสะสมยาสักหน่อยนะครับแต่ว่า อ่อนเกิน โอเคยกสะพานขึ้นมาแล้วสองอัน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ กูว่าไม่มีปัญหาแต่ไอ้พวกเคียเนี่ยไม่ไม่มีปัญหามึงมีปัญหา มากูขอเก็บเก็บของจากพวกมึงนิดนึง กูรู้พวกมึงมีกระสุนให้กู ลงมานี่ ล่วง <laughs> โอเคได้เวลาโดดลง น่าจะไม่น่าจะหมดละ นี่มาแล้วไอ้รูปปั้นซาลาซา แอครัวๆ แอครัวๆแอครัวๆ แอครัวๆกดซ้ายกดขวากดหน้ากดหลัง ยิงประตูทีบไป เราต้องวิ่งไปที่โบสถ์ เอ้ยไม่ใช่โบสถ์ปราสาทแล้วไอ้สัส มันมาอีกแล้ว เอ็กรัวๆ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 เมาส์คู่จัดไป เอ็กเอ็กรัวๆเอ็กรัวๆลีออนเออ ไปขึ้นมา อ่า สุดอยู่สุดอยู่ถือว่าสุดอยู่ แน่
So nice you could join us, Mister Scott.
มีมาตบมือให้กูด้วยมีมาตบมือแสดงความยินดีด้วย มึงอีกแล้วเห
The sacred rite that's about to begin in this tower shall endow the girl with magnificent power.
รอ You again
She will join us, become one of us.
มึงเป็นอะไรกับแบบจัด จัดพิธีกรรม
This is no ritual.
เจอมึงทีไรแบบเจอแต่พูด เรื่องพิธีกรรมอย่างเดียวเลย
Isn't that a popular word these days? Not to worry.
จัดไว้ให้มึงเหมือนกันนะมิสเตอร์เคนเน
We've prepared a special ritual for you.
ดี งั้นมึงเอาไป <laughs> อ่าโอ้ยเมาคู่อีแค่หลบทันอย่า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 เล่นลิ้น มึงไปไหนหยุด เจอกูแน่ไอเด็กกระโปกซาลาซ่า มึงเจอกูแน่ แป๊บหนึ่งขอเก็บของก่อนนะทุกคน ตอนนี้เลือดผมค่อนข้างที่จะโลนิดนึงนะ มียาเขียวไหมยังไม่มี ปั๊มนี้ไปก่อนเลยแล้วกันเออ ถือว่าให้ลีออนได้สุขภาพดีไว้ก่อนนะครับ สุขภาพดีไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับเกี่ยวอะไรกันวะโอเคไปลุย ตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรขึ้นไปได้เลย อะไรวะเนี่ย อ๋อมันจะปล่อยถังมาชนเรานะครับ เดี๋ยวนะ โอ้แม่ง คือไม่ได้มาอันเดียวนะ หลบไว้หลบไว้หลบไว้ หลบไว้ ปล่อยถังเหรอไอสัตว์ปล่อยถังเหรอ ปล่อยถังปล่อยถัง มาแล้วเป็นชาวแก๊งเลยทุกคนรอบนี้ มึงขึ้นมาแล้วใช่ไหมมึงเอาไป มึงเอาไปกูสับให้รัวๆเลยมึงเอาไป <laughs> รับไปพ่อหนุ่ม โยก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  ไม่ตายมันรู้ไปไอ้ข้างล่างอะ โยกโยกโยกรัวๆ ไอ้นี่มึงเป็นอะไรไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มึงเป็นอะไร ทำไมมึงทำไม เรียบร้อยข้างล่างน่าจะแตกหมดแล้วเดี๋ยวขอไปติดตามผลงานนิดนึงนะทุกคน เรียบร้อย กูบอกเลยว่าลีออนกู โหดมากกว่าพวกมึงอีก โอ้ โอ้โหนึกว่าเหวี่ยงปกติไอ้แค่ปลามาเลย ที่นี่ หาหาเรื่องให้กูเสียเลือดหาเรื่องให้กูเสียเลือดอยู่ได้ โอ้กระสุนหมดว่ะ มีไอ้บอสมันอยู่นะครับ อืม หัวหลุด ไอตัวหน้ากระทิงนี่ได้จะดบของดีนะครับ ลงไปดูนิดนึง โห ห้าพันห้า เยอะนะเนี่ย เฮ้ย ลีออนกูไม่หาเรื่องเจ็บตัวตลอดเลย ไป เราต้องขึ้นไปซัดไอเด็กกระโปกซาลาซาที่บนหอคอยยอดสุดนะครับ ข้างบนมีอะไร ขึ้นไปดูแป๊บนึง ถ้ามีของก็ดี นี่ไง มียา เยี่ยม กะจะเป็นนักสะสมยา แต่ไม่เคยที่จะเก็บยาได้ โอ้ ชีวิตมันช่างรันทด โอเคไป ข้างล่างนี่มีอะไรเอ่ย ลงไปดูดิ อะไรวะเนี่ย เอาโดดลงมาถึงข้างล่าง ล่างสุด นึกว่าจะจะเป็นแบบชั้นล่างอะไรอย่างงี้ โอ้โห ขึ้นไปใหม่อีก ไอ้เหี้ยเอ้ย มันก็แม่งเนาะ ไปนี่ครับ ทางนี้ไปไหน มีกล่อง มีกล่องเก็บกล่อง มีตังค์นิดหน่อย ก็ยังดี คลาม อ๋อ นี่ไงบันได เหมือนเราจะต้องมาแถวๆนี้นะครับ มีอะไรเอาหมดครับ ตอนนี้มีอะไรเอาหมด อะไรที่เป็นทรัพยากรเนี่ยเอาหมดเลย อันนี้ดูเหมือนว่าจะต้องผลักกล่องออกไป เปิดสวิตช์เหรอ ก็ว่าขึ้นข้างบน อะไรวะ เสียงอะไรวะ เอ้ยเชี่ยยิงมาจากไหนวะเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยิงมาจากไหนวะ เดี๋ยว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  มันมีทั้ง เป็นไงล่ะ กูยิงลูกดอกธนูมึงได้ เตะวงแตกสาม อัด จัดไป ยิงไปยิงเข้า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 ไป ยิงเข้าไปแล้วเตะหัวเตะแม่งเตะล่วงเลยหำ ยิงเข้าไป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  เตะโอ้โหโดดลงมาก็ตาย จะจับเหรอจะจับเหรอพอแล้วกูเสียเลือดมาเยอะแล้ว กูเสียเลือดมาเยอะแล้วพ่อหนุ่ม ออกไป โหทำไมไอ้ชายชุดแดงมันเยอะจังวะเตะล่วง เอ้ยชิบหายแล้วโดนจับ ไอ้เชี่ยถองหน้าจัดมา อืมเป่าเป่า มึง กูรู้มึงยังไม่ตายไอ้หัวเหล็ก ไม่ดรอปอะไรให้กูหน่อยเหรอ กระสุนกูจะหมดแล้วนะ โอเค ถึงชั้นบนแล้ว ส่วนใหญ่ไอ้ตัวแม่งที่ drop ของยิงตกข้างล่างหมดเลย ต้องไปทางไหนล่ะ ถ้าจะไปคือไปทางนี้ เสียงอะไรอึกกระทึกคึกโครมจัดไป เราขอไปเก็บของที่ชั้นบนกันก่อนนะครับมันยังมีของให้เก็บนะ โอเค โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างขอดูหน่อยสิมีต้นไม้ เวลาเรามาเนี่ยเราต้องสำรวจของให้ดีนะครับบางทีมันมีของดีๆอยู่เยอะนะ โกบิงเกอร์อย่างเงี้ยขายได้เกือบหมื่น นี่คืออะไรมัน ลิฟต์เหรอ ลิฟต์ที่ให้เราขึ้นไปข้างบน ปั๊บ ดูเหมือนว่า น่าจะมายิงกับไอ ซาลาซ่าเด็กกระโปกนะครับคือ มันขึ้นลิฟต์มาชั้นบนเหมือนกัน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากกับมัน ผมอยากจะฆ่ามานานแล้ว รำคาญ อยากจะโซ้ยมันมากเลยตอนนี้ โอเคขอเจอพ่อค้าหน่อยพ่อค้า มึงเอาอะไรเด็ดๆมาให้กูยิงไอเด็กกระโปกนี่หน่อย
Got some rare. What are you selling?
อ่าเมกาซูเร่
Is that, is that all, stranger? Is that,
เอาไปเลย
is that, thank you.
โอเค
What are you buying?
อัพอะไรได้ Capacity Capacity ไว้ก่อน ขอดูอย่างอื่น มีอะไรดีกว่านี้ไหมพ่อค้า ไม่มี
Is,
โอเค อัพก็ได้
thank you.
Broken Butterfly คิดว่าดีแล้ว อัพ damage ให้ อ่ะ จัดไป
Thank you.
Cap Capacity เอาไว้อัดหน้ามัน ได้ รู้เรื่อง
Come back any time.
ล่วงพ่อค้าแม่งมีเสียงกระตุกด้วยกรอก <laughs> พ่อค้าเสียงกระตุก เจอกับมันน่าจะไม่มีปัญหา ถ้าเราเตรียมตัวดีนะครับ ไป ลุย ไอซาลาซ่า ชัวชัวมา ยืนทำอะไร
Ah, you just missed her.
อ้าว
The ritual is over.
ดูเหมือนพิธีกรรมจะ จบไปแล้ว
She left with her men to an island.
นะ
What?
เราได้ส่งเธอไปที่อีสแลนด์แล้ว อะไรนะ
I think it's time I paid my due respects to
กู คิดว่า
President Stern Will.
ต้องต้อนรับ มึงอย่างเต็มตัวสักที
Mister Kennedy,
มิสเตอร์เคนเนดี
welcome.
ยินดีต้อนรับนะครับ ไปละ รวมร่างกับมือซ้ายนะครับ ไอตัวนี้เป็นมือซ้ายมันนะ เข้าไปแล้ว ไปฟิวชั่นรวมร่างระเบิดออกมาเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห หัวมันดูจากท่าทางแล้วหัวมันคือมือซ้ายนะครับ และตัวมันก็คืออยู่ข้างหลัง หัวมันคือมือซ้ายของมันนะครับ แล้วก็ตัวมันอยู่ข้างหลังตรงนี้ เออ
Monsters. Guess after this there'll be one less to worry.
<laughs> ดูเหมือนว่าลีออนจะไม่ได้เกรงกลัวเลยนะ ครับ
I want you to suffer just
ใครกลัวมึงละไอเด็กกระโปงมา กราดที่ลูกตามันนะครับ ไม่ต้องกราดตรงอื่น โอเค ล่วง อ่า พอตัวมันเปิด เราก็อัดมันนะครับ อัด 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 โอเค ยิงที่ลูกตา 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 เอ็กซี กราด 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 กราดเข้าไป หมดแม็ก ไอ้หำไม่ตาย มันมึงบอกว่าแค่สิวๆงั้นเลย มึงแค่รู้สึกสิวๆงั้นเลย ซาลาซ่า งั้นรับนี่ไป Broken Butterfly กูจะโบ๊ะกูจะโบ๊ะหัวมึง เดี๋ยวนะ ถ้ามันสิวจริงมึงก็อย่าตายนะ ถ้ามันสิวจริงมึงอย่าตายนะ ถ้าคิดว่าไหวอะนะ หนึ่งเม็ดสองเม็ดอุ้ยเม็ดที่สองไม่โดน งั้นรัวๆเลยแล้วกัน รัวๆรัวๆ มา กูอะคมอยู่แล้ว แค่อย่างมึงมันไม่เท่าไรหรอกซาลาซ่าจัดไป ล่วง แค่นี้เนี่ยนะ อ๋อมีประตูโอเค นึกว่าจะแบบว่าตึงอะไรกว่านี้ซาลาซ่าสรุปก็แค่มาแบบ มาแบบ มาให้ยิงฟรียิงเล่นๆถึกๆอะไรทำนองนั้น แต่ถ้าหลบไม่ดีก็ตายเหมือนกันนะครับ โอเคไปถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ซาลาซ่า เราก็ขอเก็บของนิดนึงนะ ก่อนที่จะย้ายเมืองกัน เดี๋ยวเราต้องไปอีสแลนด์ต่อแล้วเพื่อไปช่วยเอสลี่นะครับเพราะเอสลี่ถูกส่งไปที่นู่นแล้วนะครับ โอเคดูเหมือนว่าเราจะดูเป็นผู้สะสมยาขึ้นมานิดนึงนะ ตรงนี้ไม่มีอะไร โอ้โหมีของดีนะเนี่ย ขึ้นไปข้างบน โอ้มีทองกองใหญ่ของไอซาลาซ่านะได้เท่าไหร่ดูสิห้าหมื่นนะฮะ รวยกันเลยทีเดียว รวยแต่เขือ เหลือแต่ควยไป บนเชือก โอเค โอ๊ยเชิดอะไรวะเนี่ย สั่นเลยกูงู อืมนางงูพิษ อย่าใจเกเรอย่าใจเกเร นางงูพิษใจเกเร โอเค มีอะไรอีกวะเนี่ย กูต้องเจออะไรอีกไหมเนี่ย ครับ กูต้องเจออะไร กูต้องเจอพ่อค้า มาครับ โอ้โห ของนี่แบบแน่นแล้วนะฮะ ตอนนี้ พร้อมเจอทุกสถาบัน โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร พ่อค้าก็ไม่อยากจะเจออะไรแล้วนะ ไม่รู้จะขายอะไร เมื่อกี้ก็เพิ่งขายกันไป ขอจัดของนิดนึงทุกคน ค่อนข้างที่จะรกเลย โอเค เดี๋ยวค่อยไปดับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร งั้นเราไปเลย โอเค เฮ้ย ใครวะ อันแน่ เอด้านี่เอง
Need a ride, handsome?
เป็นมือขับใช่ไหม
Okay.
โอเค ได้ เอดาแม่งก็จะไปอีสแลนด์เหมือนกันนะครับ ก็คือเอดามันก็จะมาเอาตัวอย่างเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือภารกิจเรามันคล้ายคลึงกันนะ ก็ต้องไปพร้อมๆกันนี่แหละ โอเค จบไปแล้วนะสำหรับ chapter นี้นะ แล้วเจอกันใหม่ที่อีสแลนด์นะครับ ตอนนี้เอสลี่ถูกจับไปแล้วก็จะบอกเอดา <laughs> โอเค โชคดีครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ